สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้นะเจ้าซึ่งก็ทุกวันอย่างสวทพะเยาเนี่ยออกอากาศทุกวันเสาร์นะเจ้าหลังเวลาประมาณสักสี่โมงป่ายเนาะแล้วก็มีสถานีวิทยุอื่นๆนะเจ้าที่เป็นสถานีหลักในจังหวัดพะเยารวมถึงเสียงตามสายของต่างส่วนท้องถิ่นต่างๆวันนี้สุดาดูงามหรือว่าสามแม่ต่ำนะเจ้าต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้าท่านรองนิมิตวันชัยธนวงศ์วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านผู้ว่าชูชาติกีฬาแปงมอบหมายท่านรองนิมิตมาปะกับของเขาแต่สวัสดีเจ้าท่านรองเจ้า
ครับสวัสดีครับและขอสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับ
หลายครั้งละที่ท่านรองนิมิตได้มาเยี่ยมในรายการผู้ว่าพบประชาชนนะเจ้าสามีตามขอถามเป็นเรื่องแรกเลยถือว่าเป็นประเด็นหลักที่ที่น่าสนใจแล้วก็ติดตามมามาตลอดสัปดาห์นั่นก็คือโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของพะเยาหันท่านรองบอกจะมีเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านรักษาศีลห้าด้วยก็เจ้าท่าน
ครับ ครับก็
เป็นจะได้เจ้า
จะมาเล่าความเป็นมาแล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับเข้าร่วมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใจรักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับซึ่งทางวันนี้ผมก็จะมาเล่าความเป็นมาของโครงการนี้นะครับซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นโครงการระดับประเทศนะครับทั่วประเทศจะมีการใจโครงการนี้เป็นโครงการในการที่จะสร้างความปรองดองสมานฉันท์ก็อยากให้เล่าความเป็นมานะครับว่าจากสถานการณ์บ้านเมืองของเราที่ผ่านมานะครับเราประสบปัญหาในเรื่องของตึงปัญหาการทำผิดกฎหมายปัญหาอาชญากรรมปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติการระบาดของยาเสพติดนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือปัญหาความแตกแยกทางความคิดนะครับแล้วก็
ค่ะ
การหันผลประโยชน์ของตัวเก่านะครับมากกว่าผลประโยชน์ของส่วนรวมนะครับซึ่งโครงการเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปนะครับ
เจ้า
จากสมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์นะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชอยู่ในคณะนี้นะครับทั้งพระสงฆ์ก็มีความเดือดร้อนนะครับที่หันประเทศ
เจ้า
หันบ้านเมืองเนี่ยมันมีความแตกแยก
ค่ะ
ทั้งพระเปิ่นก็มองว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย
อืม
จะเป็นเครื่องมือในการสร้างความปรองดองและสมานฉันท์ให้คนในชาติได้นะครับ
เจ้า
พระองค์ก็เลยอัญเจิญนะครับทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเจิญผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาแล้วก็เจิญเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเข้าไปประชุมนะครับแล้วก็ได้ประทานนโยบายออกมานะครับว่าศีลห้าเนี่ยเป็น
ค่ะ
คู่มือนะครับ
เจ้า
สำคัญที่จะทำให้คนในชาติของเราเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็มีความฮักมีความสามัคคีกัน
ค่ะ
ท่านอยากให้ทุกๆจังหวัดเนี่ย ลงไปสร้างหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับ
อืมเจ้า
ขึ้นมานะครับแล้วก็ กฎเกณฑ์ของหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยมันก็จะมี กฎง่ายๆนะครับนั่นก็คือ
อืมเจ้า
เขาจะมีคณะกรรมการนะครับ
ค่ะ
ลงไปประชุมทุกๆหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ให้สมัครเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับ
อืม
โดยแต่ละหมู่บ้านที่จะครบเกณฑ์ในการสมัครนั่นก็คือจะต้องมีครัวเรือนเข้าสมัคร
ค่ะ เจ้า
บ่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนในหมู่บ้านท่าน
อันนี้ อันนี้นับเป็นครัวเรือนด้วยท่านเนาะโอ
นับเป็นครัวเรือนครับอย่างสมมุติถ้าหมู่ที่หนึ่ง
้ เจ้า
ตำบลบ้านตอมเนี่ย
เจ้า
เขามีอยู่ร้อยครัวเรือนนะครับอย่างน้อยนะครับห้าสิบครัวเรือนเนี่ย
เจ้า อืม
จะต้องเข้าสมัครในโครงการนี้นะครับ
โอ้
โดยปหลวงบ้านนะครับแล้วก็เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนะครับจะเป็นผู้ดูแลแล้วก็จะเข้าไปประเมินนะครับในเรื่องข้องการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับโดยยึดศีลห้าเป็นหลักนะครับ
เจ้า โอ เจ้า อืม
อย่างเฮาผู้สันนิกชนเนี่ยก็พูดถึงศีลห้าข้อนี่ก็ <laughs> ก็
<laughs>
ก็ถือว่าอันเป็นการปฏิบัติให้ครบถ้วนเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากอยู่แล้วนะครับเฮาก็เลยเชิญชวนนะครับ
เจ้า เจ้า อืม
คือทุกๆครัวเรือนทุกๆหมู่บ้านเนี่ยสมัครเข้าโครงการนี้
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ท่านได้สมัครแล้วเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการประเมินผลอย่างที่ผมว่าก็จะมีเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลมีนายอำเภอมีหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย
ค่ะ เจ้า เจ้า เจ้า
จะเข้าไปประเมินดูว่า
อืม
ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านที่สมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยมีกิจกรรมนะครับสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เอามาปฏิบัติกันเนี่ยครบถ้วนหรือไม่นะครับวันพระวันศีลเนี่ยมีคนเข้าวัดเข้าวาไปทำบุญทำอะไรอย่างอะไรอย่างกันก็นะครับแบบสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อเจ้า อ๋อดูกิจกรรมเจ้า เจ้า
แล้วก็จะให้คะแนนแล้วก็จะประเมินออกมาว่า
อืม
ทุกหมู่บ้านในอำเภอนั่นเนี่ย
ค่ะ
มีหมู่บ้านไหนปฏิบัติศีลห้าเนี่ยได้ครบถ้วนแล้วก็นักเหลือ
ค่ะ
หมู่บ้านอื่นๆก็จะยกย่องเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าดีเด่นในระดับอำเภอนะครับ
ค่ะ มี อ๋อ เจ้า
แล้วก็สำหรับหมู่บ้านดีเด่นในระดับอำเภอเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการส่งมาประกวดในระดับจังหวัด
เจ้า
นะในระดับจังหวัดนี่ก็จะมีท่านเจ้าคณะจังหวัด
อืม
นะครับเป็นผู้ลงไปประเมินพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการพร้อมกับพระท่านผู้ใหญ่นะครับลงไปดูกิจกรรมที่ทางอำเภอไปสรุปว่าหมู่บ้านนั้นๆน่ะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีนะครับแล้วก็มีเจ้าบ้านเนี่ยรักษาศีลห้าได้นักที่สุด
เจ้า อืมเจ้า เจ้า เออ เจ้า อืม ค่ะ
เมื่อประเมินออกมาแล้วหมู่บ้านนั้นก็จะได้รับรางวัลเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าดีเด่นในระดับจังหวัดนะครับ
โอ้
ซึ่งในระดับจังหวัดแล้วก็ในระดับอำเภอเนี่ย
เจ้า
หมู่บ้านนั้นๆเนี่ยจะได้ รับประทานโล่นะครับ จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชในปัจจุบันนี้นะครับจะได้รับโล่จากท่านนะครับ
อ๋อ เจ้าเจ้า อืม
แล้วก็ถือว่า หมู่บ้านนั้นๆนะครับเป็นหมู่บ้านที่มีความยึดมั่นนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนานะครับโครงการนี้นะครับทั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ พระสังฆราชเนี่ยท่านให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งท่านก็แบ่งเป็นระยะต้นระยะกลางระยะยาวนะครับระยะยาวเนี่ยท่านอยากให้มันจบในปี
เจ้า อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบซ้ำนะครับ
โอ้เจ้า
แต่จังหวัดเฮาเนี่ยเขาจะดำเนินการประเมินแล้วก็หลังจากออกพรรษาเนี่ยนะครับเขาก็จะให้รางวัลกันข้างหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ อ๋อ
ในช่วงเฮาวันพุธวันฮื้อนี่เขาก็จะ
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาแล้วรายการนี้จะออกวันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็เป็นวันเข้าพรรษาวันนับหนึ่งพอดีนะครับซึ่งจากนั้นเนี่ยสามเดือนเนี่ยเขาก็จะมาประเมินกันดูว่าหมู่บ้านที่สมัครเข้าโครงการในปัจจุบันนี้เนี่ยหมู่บ้านไหนพ่อง
เจ้า ออกพรรษาวันเข้าพรรษาเจ้า เจ้า สามเดือน ค่ะ อืม
ที่มีความดีเด่นนะครับในการที่รักษาศีลห้าหรือปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับได้
เจ้า เจ้า อ๋อ
ครบถ้วนนะครับแล้วก็ได้ถูกต้องที่สุดนะครับ
ค่ะ อืมอันนี้เขาสมัครเขาเขาเต็มใจสมัครหรือว่าเปิ่นตึงเอาทุกชุมชนอยู่แล้วท่าน
ต้องเต็มใจสมัครครับ
เต็มใจสมัคร
เพราะว่าจะไปบังคับกันมันมันมันก็บ่ถูกนะครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ
เจ้า
จิตใจนะครับถ้าจิตใจเขามีความเคารพนะครับในพระพุทธศาสนาเขาต้องการเป็นผู้ศาสนิกชนที่ดีเขาก็ควรจะไปสมัครนะครับถ้าเกินกึ่งก็ถือว่าหมู่บ้านนั่นแหละครบเกณฑ์ที่จะเข้า
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืม เจ้า เต็มใจ
โครงการนี้แล้วนะครับ
โอ้เจ้าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะเจ้าสำหรับหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ครับผม ครับ ครับ
อ่าท่านรองเจ้ากิจกรรมคืนความสุขของจังหวัดพะเยาเป็นจังได๋บ่เจ้าหันว่าจะเริ่มเปิ้นมีกิจกรรมอย่างคืนความสุขมาประเภททุกสุขอีกเจ้าท่านเล่าฟังจิมแล้วเจ้า
ครับ ครับก็อยากให้เล่าให้ฟังแหมกิจกรรมหนึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมคืนความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับก็อย่างที่ทราบว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ
เจ้า
บ้านเมืองเฮาพี่น้องประชาชนเฮาก็ค่อนข้างจะมีความ ตึงเครียดนะครับจากสถานการณ์บ้านเมืองนะครับทำให้การทำมาหากินนะครับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับบ่ค่อยจะ มีความสุขต่อใดนะครับตลอดจนถึงกิจกรรมอย่างอย่างต่างๆเนี่ยนะครับก็บ่ค่อยจะมีกิจกรรมอย่างที่ทำให้พี่น้องเฮาเนี่ยได้มีความสุขนะครับ
ค่ะ
ทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับร่วมกับท่าน ผู้บังคับการจังหวัดทหารบก
ค่ะ
พะเยานะครับพลตรีชัยวัฒนารุณนะครับ ก็ได้ร่วมกันคิดสร้างกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับเริ่มตั้งแต่วันอาสาฬหบูชานะครับ นั่นก็คือวันศุกร์ที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเขาจะมีพิธีเวียนเทียนทางน้ำนะครับกลางกว้านพะเยานะครับซึ่ง
เจ้า
ปีนี้นะครับท่านผู้ว่าเนี่ยจัดได้ ยิ่งใหญ่มากนะครับเฮาเฮาฮือบริษัททีวีทันเดอร์เนี่ยเปิ้น
อืม เจ้า อ๋อ
มาดำเนินการแล้วก็
ค่ะ
ทีวีทันเดอร์นี่ก็จะอยู่กับเฮาทุกอาทิตย์นะครับ จะอยู่กับเฮาทุกอาทิตย์
อ๋อ เจ้า
จะเริ่มนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบเอ็ดวันอาสาฬหะนะครับซึ่งมีพิธีเวียนเทียนทางน้ำแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ
สิบเอ็ด เจ้า เจ้า
ก็จะมีกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
ในวันศุกร์ที่สิบแปดนะครับ
ศุกร์ที่สิบแปดเจ้า
ศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ
เจ้า
ซึ่งท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเนี่ยจะจัดกิจกรรมคืนวันศุกร์ให้กับพี่น้องประชาชน ทุกศุกร์นะครับเริ่มตั้งแต่ช่วง เย็นเป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็
มีหยังพ้องคะท่านคืนวันศุกร์
จะจัดที่ศาลา กิจกรรมที่ตรงใกล้ๆศาลาหมื่นปีร้านร้านพ่อขุนนะครับ
อ๋อลานพ่อขุนเจ้า
ที่ร้านพ่อขุนนะครับ
เจ้า
สำหรับกิจกรรมนะครับในคืนวันศุกร์นะครับก็จะมีกิจกรรมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนพะเยาวิทยาคมนะครับ
อืมการแสดงนักเรียน
แล้วก็โรงเรียนเทศบาลสองนะครับแล้วก็อันโรงเรียนอนุบาลพะเยานะครับ
เจ้า เจ้า
แล้วก็สลับ การแสดงดนตรีนะครับจากจังหวัดทหารบกพะเยาเฮานะครับซึ่งจะมี
อืม อ๋อ
พี่น้องทหารนะครับตึงชายตึงหญิงนะครับ
เจ้า <chuckles>
มาแสดงกิจกรรมมาร่วม ร้องเพลงให้ความคลื่นเครงกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ร้องเพลง เจ้าเจ้า
ศุกร์ถัดไปครับศุกร์ที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ
เสาร์ห้า ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมนะครับ ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เซาซีอำเภอจุนนะครับ
ราชประชานุเคราะห์เจ้า
แล้วก็โรงเรียนบ้านใหม่
บ้านใหม่เจ้า
อำเภอเมืองเฮานี่เองนะครับโรงเรียนบ้านโป่งนะครับ
บ้านโป่ง
โรงเรียนบ้านจำไก่ดอกคำใต้นะครับแล้วก็จะมีการแสดงสลับโดยวงดนตรีของจังหวัดทหารบก
เจ้า จังหวัด อ๋อเจ้า
พะเยา
เจ้า
เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ศุกร์ถัดไปนะครับก็จะเป็น
ไป
กิจกรรมการแสดงของโรงเรียนฝากกว้าน
เจ้า
โรงเรียนดอกคำใต้พิทยาคมนะครับ โรงเรียนบ้านใหม่ดอกคำใต้นะครับโรงเรียนบ้านต่อมอำเภอเมืองนะครับ
เจ้า
แล้วก็สลับ การแสดงวงดนตรีจากจังหวัดทหารบก
เจ้า
พะเยาเช่นกันนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็วันศุกร์ที่แปดสิงหานะครับก็จะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนเทศบาลห้า
แปด เจ้า เสาร์ห้า
โรงเรียน แม่ใจวิทยาคมนะครับ
แม่ใจเจ้า
แล้วก็โรงเรียนดงเจนนะครับแล้วก็โรงเรียนกว้านเหนือนะครับ
เจ็ด เจ้า กวนเหนือ
อันนี้ก็จะสลับดนตรีของจังหวัดทหารบกนะครับ
เจ้า
แล้วก็มีแหมสองสัปดาห์ซึ่งมีกิจกรรม
สิบห้ากะ
วันศุกร์ที่แปดนะครับ
ศุกร์ที่แปด
แล้วหลังจากนั้นก็จะมาวันอังคารที่สิบสองสิงหาซึ่งถือว่าเป็นวันที่มีกิจกรรม ที่สำคัญ
อ๋อ เจ้า
เป็นอย่างยิ่งนะครับ
วันนี้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ
เจ้า
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเพราะนั้นจังหวัดพะเยาเขาจะจัดกิจกรรมในภาคกลางคืนนะครับ
เจ้า อ๋อ
คือมีความยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะค่ะ
หลังจากที่เขาได้จุดเทียนถวายพระพรนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีการแสดงชุดใหญ่เลยนะครับเป็นวงซิมโฟนีออเคสตราแล้วก็กิจกรรมการแสดงหลายๆประเภทนะครับของ
ค่ะ อืม โอ้ซิมโฟนี เจ้า
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ
เจ้า
อ่าซึ่งโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินี่ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับในเรื่องของวงซิมโฟนีนะครับแล้วก็มี อ่าเรื่องของอ่ากิจกรรม อ่าจักรยานล้อเดียว
จักรยานล้อเดียว
อ่าแล้วก็เครื่องบินเครื่องร่อน
อ๋อ เครื่องบินอ๋อเครื่องบินเล็กตีเปิ้นประกวดทุกปีเจ้า
อ่าที่ที่เปิ้น อ่า ที่เปิ้นประกวดเนี่ยทุกปีนะครับแล้วก็อ่าเป็นกิจกรรมที่นักเรียนโรงเรียนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความถนัดแล้วก็สามารถที่จะเอาไปโชว์ในระดับประเทศได้โดยบ่อายไผนะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับก็จะถือว่ามีกิจกรรมสำคัญนะครับ
เครื่องร่อน เจ้า อืม ค่ะค่ะ อืม
และแห่งสัปดาห์หนึ่งนะครับคือวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ
สุก โอ้ บัดจัดสุกแล้วนะท่านเนาะ
บาซุกแล้วครับอ่าซึ่งอ่าสิบเก้าสิงหานี่ก็ตรงกับ
อ๋อ เจ้า
อ่าวันอังคาร
ค่ะ
อ่าตรงกับวันอังคารแต่ว่าที่อย่างบัจัดวันศุกร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพ่ออย่างอะท่าน
ก็เพราะว่าวันที่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ยเป็นวันครบรอบเจ็ดปีนะครับ
อ๋อ
ของการกู้วัดติโลการามหรือวัดกลางกว้าน
อ๋อ เจ้า
อ่าวัดกลางน้ำที่เฮามีกิจกรรมเวียนเทียนทางน้ำ
เจ้า
อ่ากลางกว้านพะเยาทุกๆปีนะครับอันนี้แหละครับครบเจ็ดปีที่ได้มีการกู้วัดนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เฮาก็จะเลยกับเป็นการ
เจ้า อืม อือฮึ
เฉลิมฉลองนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมการแสดงนะครับของส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม
เจ้า
เยาวชนนะครับ
อืมเจ้า
ซึ่งก็เป็นเยาวชนจากบ้านต๋อมนะครับแล้วก็เยาวชนจากโรงเรียนชัยพันพงศ์นะครับแล้วก็มีการแสดงดนตรีแล้วก็นักแสดงนะครับซึ่งทางทีวีทันเดอร์เนี่ยเปิ่นจะจัดเข้ามา
เจ้า อืม
เสริมนะครับ
อ๋อเจ้า
คือ พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาเฮามีความสุข
อ๋อ
กันอย่างเต็มอิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะครับ
เจ้า
ทุกศุกร์นะครับทุกศุกร์ เริ่มตั้งแต่ศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับที่
ที่สิบ เจ้า
บริเวณข่วงวัฒนธรรมหรือว่าลานอนุสาวรีย์
หิมศาลาหมื่นปีเนาะท่านเนาะอ๋อ <chuckles> ขวางวัฒนธรรม
หิมศาลาหมื่นปีนะครับของสมเด็จพ่อขุนเฮานะครับ
เจ้า
ตอนท่านเป็นห้องมาเดียว
เป็น
สถานที่ปัจจุบันเป็นห้องว่าข่วงวัฒนธรรม
ขวาง อ๋อขวางวัฒนธรรม
ครับครับซึ่งทางเทศบาลเมืองจากเมืองพะเยาเพิ่นเป็นคนพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
เจ้า อ๋อเลยกว้างเลยเจ้า
ครับคือเหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมอย่างต่างๆนะครับ
อืม
อันนี้ก็อยากให้ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าไปร่วมชมลูกๆหลานๆชาวพะเยาเฮานะครับตึงละออนน้อยละออนเยาวชนนะครับแล้วก็ละออนวัยรุ่นนะครับที่จะมีกิจกรรมมาแสดงให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมรับชมอย่างมีความสุขนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญตัวนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่ทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับท่านชูชาติกีฬาแปงนะครับท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยานะครับพลตรีชัยวัฒนารุณนะครับท่านให้ความสำคัญและอยากให้ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะ เจ้า อืมค่ะ เจ้า
อย่างเต็มที่ในจังหวัดเฮานะครับ
เจ้ามาถึงหาเรื่องน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะเจ้าที่ท่านท่านรองนิมิตจะได้อู้ถึงก็คือเรื่องของสถานการณ์โรคติดต่อ
ครับ ครับ
ตีสำคัญสำคัญอู้ยังมือเท้าปากยังไข้เลือดออก
ครับ
ยังไข้หวัดใหญ่ที่คนไปเอาโลเอาตนไปรอฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยเจ้าโรคฉี่หนูเจ้าท่าน
ครับ ครับ
พะเยาเป็นได้เจ้า
ครับก็โรคสำคัญสำคัญที่ ได้อู้ถึงตะกี้นะครับก็ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่โรคมื้อนี้เริ่มระบาดนะครับโดยเฉพาะยิ่งโรคมือเท้าปากนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ไประบาดในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งตามโรงเรียนนะครับหรือว่าศูนย์เด็กเล็กนะครับซึ่งโรคนี้นะครับมันเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับซึ่งซึ่งจะอยู่ในของเหลว
อืม เจ้า
ของร่างกายบ่ว่าจะเป็นขี้มูกน้ำลายอย่างนี้นะครับ
เจ้า ค่ะค่ะ
ซึ่งในจังหวัดพะเยาเนี่ยเรามีผู้ป่วย
อืม
นะครับตอนนี้นะครับในผู้ป่วยโรคมือเท้าปากเนี่ยเรามีผู้ป่วยหนักนะครับ
ค่ะ โอ้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ป่วยที่อยู่ในอายุบ่เกินสี่ปีนะครับนั่นคือละอ่อนตามศูนย์เด็กเนี่ย
โอ้โห น้อยเดียวเจ้า
เกิดถึงเกิดขึ้นถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โหเยอะมากเจ้า
แล้วก็ในกลุ่มที่อายุ ห้าถึงเก้า ปีเนี่ยก็เกิดขึ้นประมาณ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ซึ่งโรคนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยไปแพร่ระบาด หนักๆเลยนะครับที่อำเภอดอกคำใต้แล้วก็อำเภอเมืองอำเภอแม่ใจเมื่อ
ค่ะ โอ้ เจ้า
สัปดาห์ที่แล้วที่โรงเรียนอนุบาลพะเยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็มีโรคมือเท้าปาก
อืม
ระบาดซึ่งเขาก็ได้ให้ทางโรงเรียนเนี่ยหยุดนะครับ
อืม
หยุดแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเพราะนั่นก็อยากให้ขอฝากนะครับทั้งผู้ปกครองของนักเรียนนะครับถ้าพบว่าลูกนะครับเป็นโรคมือเท้าปากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้บ่ต้องให้ไปโรงเรียนนะครับเพราะละอ่อนมันติดกันง่ายนะเพราะละอ่อนมันจะสัมผัสกันเล่นกันนะครับ
เจ้า อืม เจ้า
ทำให้ติดกันง่ายนะครับก็ก็ขอขอขอความกรุณานะครับว่า
อืม ค่ะ
เมื่อมีบุตรหลานนะครับมีไข้สูงนะครับมือเป็นตุ่มอย่างเนี้ยนะครับก็ขอให้ปาไปหาหมอนะครับเพื่อให้หมอยืนยันวินิจฉัยว่าเป็นโรคมือเท้าปากหรือไม่ถ้าถ้าเป็นนะครับก็ขอบดีเอาลูกไปโรงเรียนนะครับ
อืม เจ้า อืม จะติดกันเจ้า
ครับเดี๋ยวจะติดกันง่ายนะครับ
เจ้า
และแหมโรคสำคัญนะครับซึ่งจะมาพร้อมกับหน้าฝนนะครับนั่นคือโรคไข้เลือดออกนะครับ
ไข้เลือดออก
ปีที่แล้วนะครับจังหวัดพะเยาเฮาเนี่ยมีที่ผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ย
ค่ะ
สูงมากนะครับ
อืม
แต่ว่าของเฮาเนี่ยปีที่แล้วเฮาสามารถควบคุมนะครับ
อืม
แล้วก็ดูแลป้องกันบ่ให้ผู้ป่วยนะครับของเฮาเนี่ยเสียชีวิตนะครับซึ่งมีเพียงบ่กี่จังหวัดนะครับที่ทำได้นะครับ
เจ้า อืม ค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ว่าให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เริ่มสั่งการให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเตรียมในการที่จะตั้งวอรูมนะครับ
ค่ะ โอ้
เพื่อติดตามสถานการณ์ของไข้เลือดออกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเขาก็เริ่มที่จะแพร่ระบาดละแล้วก็ในส่วนของจังหวัดพะเยาเองนะครับเขาก็เริ่มมีผู้ป่วยนะครับ
อืม อืมเจ้า
แต่สถานการณ์ของเขายังบ่รุนแรง
โอ
ก็อยากให้ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับว่าตอนนี้หมูกะโหลกกะลาอย่างตามแถวบ้านนะครับขอความร่วมมือในการที่จะไปคว่ำ
้ อืม แล้วฝนตก
นะครับอย่าให้น้ำมันขังเพราะตอนนี้มันหน้าฝนละนะครับแล้วก็ยุงลายเนี่ยมันชอบอยู่ในน้ำขังนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็วิธีการกำจัดง่ายๆก็
เจ้า
ความกะลามันเหี่ย
ความความกะโหลกกะลาเจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ขอความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
และโรคสำคัญแห่งโรคหนึ่งนะครับนั่นก็คือไข้หวัดใหญ่
อืม
ซึ่งความจริงก็ระบาดมาเมินพอสมควรละนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยพะเยาเนี่ยมีผู้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ย
อือฮึ เจ้า
ค่อนข้างจะหนักกว่า ปีอื่นๆนะครับแล้วก็มีแนวโน้มขณะนี้ก็คืออากาศมันค่อนข้างจะชื้นนะครับฝนก็ตกนะครับเป็นหวัดกันง่ายนะครับ
อืม เจ้า อือฮึ
เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาเนี่ยนะครับคาดว่าผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะมีหนักขึ้นนะครับนั่นก็อยากให้ขอให้ทุกท่านช่วยกันรักษาสุขภาพเมื่อ
โอ้ เจ้า
เมื่อเป็นหวัดเนี่ยนะครับก็อย่านิ่งดูดายนะครับก็พยายามดูแลรักษาร่างกายเฮาให้อบอุ่นนะครับแล้วก็ไปหาหมอเตอะนะครับไปหาหมอเตอะนะครับแล้วหมอก็จะช่วยดูและช่วยวินิจฉัยว่าเขาเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไม่สุดท้ายครับแหมโรคหนึ่งคือโรคฉี่หนูนะครับซึ่งตอนนี้เขาเริ่ม
ค่ะ ค่ะ ระบาด
ลงนากันแล้วนะครับเขาเริ่มลงนากันแล้วนะครับการลงนานะครับมันก็จะมีเชื้อตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเชื้อไวรัสเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเพราะนั่นก็ฝากพี่น้องชาวนาว่าถ้าถ้าลงไป
อ๋อเจ้า อืม
ในนานะครับ
เจ้า
ก็พยายามอย่าให้เท้าตัวเองเป็นแผลแต่ทางที่ดีที่สุดก็คือใส่รองเท้า
เจ้า อืม
นะครับรองเท้าที่มันหุ้ม
เท้าบูทนะเธอเนาะ
ถึงเท้าบูทที่หุ้มประมาณเข่านะครับอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันโรค
ค่ะ
ฉี่หนูได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถ้าหากเป็นแผลเป็นอย่างก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับอย่าไปแช่น้ำนะครับ
อืม เจ้า
ถึงแม้ว่ามันบ่มีเชื้อฉี่หนูแต่มันอาจจะมีเชื้อตัวอื่นซึ่งมันจะเป็นช่องทางที่เขา
อืม
ปล่อยเชื้อเข้าร่างกายได้ง่ายๆนะครับเพราะนั้นป้องกันด้วยการใส่บูทเนี่ยนะครับ
ค่ะ เจ้า
อันนี้ก็จะเป็นโรคติดต่อที่สำคัญสำคัญในช่วงนี้ที่ทางจังหวัดนะครับให้ความสำคัญและให้ความเป็นห่วงกับพี่น้องประชาชนนะครับก็อยากให้ขอให้ช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพของท่านเองตัวนะครับแล้วก็ของลูกๆหลานๆตัวนะครับ
เจ้า อืม เจ้า ท่านรองนิมิต วันชัยธนวงศ์นะเจ้า ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาค่ะ ท่านรองดูดูงานทางด้านความมั่นคงมาเจอกับเจ้า
ครับ
เอ่อ ท่านมีอย่างที่จะฝากทิ้งท้ายในรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้ก็เจ้าท่าน
ก็ในขณะนี้นะครับคือทางคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับได้มอบนโยบายมานะครับให้กับทางจังหวัดนะครับในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับงานด้านความมั่นคงก็คือเรื่องของยาเสพติดนะครับซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดเนี่ยได้ดำเนินการกวาดล้างตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมายนะครับซึ่งเรามีข้อมูลข่าวสารอยู่นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการปฏิบัติการกวาดล้างตรวจค้นกันอยู่เป็นประจำแล้วก็พบการกระทำผิดพอสมควรนะครับก็อยากให้ขอเตือนนะครับพี่น้องนะครับว่าจะได้จะได้ก็ช่วยดูช่วยก้อยนะครับลูกๆหลานๆนะครับที่มีพฤติกรรมเสี่ยงกับยาเสพติดเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันเตือนนะครับถ้าอู้กันบ่ใครฟังนะครับก็ขอให้ไปบอกปะหลวงบ้านนะฮะปะหลวงบ้านก็จะได้ ปามาปะกับทางนายอำเภอเพื่อให้ทางนายอำเภอเนี่ยได้ช่วย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เพื่อบ่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับแล้วแหมเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาให้ความสำคัญขนาดนี้ก็คือเรื่องของหนี้นอกระบบนะครับ
เจ้า
พี่น้องคนไหนนะครับที่ไปกู้หนี้นอกระบบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองบ่ได้รับความเป็นธรรมถูกข่มขู่ถูกทำร้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนายทุนเงินกู้หน้าเลือดทั้งหลายนะครับก็ขอให้ท่านมาแจ้ง
อื
ได้ที่นายอำเภอนะครับ
เจ้า
จะแจ้งด้วยตัวเองหรือว่าจะโทรศัพท์ไปหาแต่ละอำเภอก็ได้นะครับหรือว่าจะแจ้งไปที่จังหวัดทหารบกพะเยานะครับหรือว่าจะแจ้งมาที่ตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับเฮายินดีที่จะเชิญตัวนายทุนเงินกู้ปล่อยกู้นอกระบบแล้วก็ทำลายลูกหนี้นะครับตรงเนี้ยเฮายินดีที่จะเชิญเข้ามาอู้มาทำความเข้าใจกันแล้วก็พยายามที่จะมาขอปรับในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับว่าอย่าให้เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนนักจนเกินไปแล้วถ้ามันจะมีช่องทางที่จะเอาหนี้นั่นนะเข้ามาสู่ในระบบได้
ค่ะ อืม อืม เจ้า ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะทำให้นะครับเพราะนั่นก็ขอฝากว่าบรรดาในทุนเงินกู้ทั้งหลายนะครับ
อืม เจ้า
อย่าไปใจพฤติกรรมข่มขู่ ลูกหนี้นะครับแล้วก็ลูกหนี้ทั้งหลายนะครับที่ไปกู้นอกระบบก็ถ้าถูกขู่
อืม เจ้า
นะครับก็ขอให้มาแจ้งนะครับเฮายินดีจะแก้ปัญหาให้กับท่านนะครับและแห่งปัญหาหนึ่งนะครับปัญหาทรัพยากรป่าไม้นะครับ
อืม ค่ะ โอ้เจ้า
ขณะนี้ทรัพยากรป่าไม้ของเราถูกทำลายไปมากนะครับแล้วก็เฮาได้ดำเนินการเฮามีบัญชีรายชื่อนะครับผู้ที่เป็นตัวการในการทำลาย
ผู้กล้า อ๋อเจ้า
ทรัพยากรป่าไม้ของหลายๆอำเภอแล้วก็ได้มีการเจิญนะครับมาพบปะแล้วก็มีการอู้จาเพื่อขอให้หยุดพฤติกรรมนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือยาที่เฮาฮื้อขนาดแรกนะครับแล้วหลังจากที่เฮาฮื้อยาขนาดแรกแล้วก็คงจะต้องติดตามพฤติกรรมของท่านต่อไป
ค่ะ ค่ะ โอ้ เจ้า อืม อืม อืม
ว่าท่านยังมีพฤติกรรมที่ละเมิดหรือว่าไปตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ
อีกหรือไม่นะครับถ้ายังมีพฤติกรรมเฮาก็มียาขนาดต่อไป
โอ้
อ่าฮื้อกับท่านนะครับผมก็บ่อยากให้บอกว่ายาขนาดต่อไปมันคืออย่างแต่รับรองว่าเป็นสิ่งที่ท่านบ่อยากจะฮื้อ
เจ้า
อ่าเฮาให้ยานี้แน่นอนนะครับนั่นก็ขอฝาก
เจ้า
พี่น้องตัวเองนะครับช่วยแจ้งเบาะแสนะครับบางครั้งเขาอาจจะได้ข้อมูลบ่ครบถ้วนนะครับถ้ามีรายใหม่ๆหรือว่ารายไหนที่เขาขาดตกบกพร่องไปก็ขอให้แจ้งเบาะแสนะครับ
ค่ะ อืม แจ้งไปไหนเจ้าท่าน
แจ้งมาที่ท่านนายอำเภอนี่แหละครับ
โอ
นายอำเภออยู่ใกล้บ้านเขาอยู่แล้วนะครับแจ้งไปนะครับเขามีศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเขาจะดำเนินการให้ท่านอย่างเต็มที่นะครับ
้ ค่ะ ค่ะ อืม เจ้า เจ้าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเจ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้าท่านรองนิมิตวันชัยท่านรองฝากอย่างไรก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะเจ้า
ครับ
ช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนในวันนี้เจ้าหมดเวลาลงแล้วสุดาดูงามพร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้าท่านนิมิตวันชัยท่านรองจะต้องลาท่านผู้ฟังกันไปก่อนติดหน้าปากกับรายการนี้ได้ไหมขอบคุณเจ้าท่านรองเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ